ว่าเรื่องพ่อผู้ขาเนี่ยก็เป็นโรคสังคมรังเกียจ ผู้ขาอยากอายผู้อยากอายคนก็เลยให้ไปนอนอยู่ทงไฮ่ทงนาพุ่นละ มื้อนี้ก็ฟ้าขาวดาวแจ้ง คันมีเมียอยู่นำก็สิมีความสุขกว่านี้อยู่ติผู้ขาก็ได้
สาวจำปีไม้นาลอยมาบ่บอกกล่าว เอิ้นว่าถ่านไฟเก่า เสียวฟืนต่อเสือ คงเหลือบาง ดอกวางใช้ นี่นา ไอ้ทิด
ผู้ใดมาแจ้งความอีกเนาะบาดนี้เนาะ
คือมีหมาเนาะเฮือนหลังนี้ ไอ้ทิด ไล่หมาให้แน่
มาโลด มันบ่กัดดอก มันเห่าซื่อ
ๆ ห่วย ข้อยก็ย้านอยู่เด้อน่ะ มันแล่นมาหาข้อยละแม่ไอ้ทิด เสะ เสะ เสะ
เอา
สมน้ำหนานบ่ ภาษาหมากัดมันก่อนก็ได้ตัว
ว้าย จำ
โอ้ย ปีนำแน่พี่
ปี
เออ
โอ้ย
จำซื่อๆ ว่านี่ข้อยก็คิดเป็นเด้
มันห่างกันซื่อๆ ดอก
อย่าเอิ้นห่างหลาย
จำปี
จ้า
แม่นไปหยังน้อล่ะ จังมาหายามมืดค่ำ มีธุระปาปังอีหยังบ่ล่ะนาง
บ่มีธุระหยังดอกอ้าย บ่มีธุระก็สิมาหาบ่ได้ติ
ได้ละเนาะ บ่เห็นหน้าจักเทื่อเนาะ มาเห็นอย่างนี้ยังอองตองอยู่คือเก่าอยู่
อีหลีติเพิ่น
อีหลีเลย
คือจังซี่ดอก
อันใด
เห็นเดือนหงายเต็มฟ้าเลยมาหาอยากเป็นหมู่ อยู่ผู้เดียวติละอ้าย ลูกชายหล่าสิว่าหยังบ่น้อ จำปีมาหายามกลางค่ำกลางคืนนี่แหม
จมหามันอยู่นี่ล่ะ บ่นอนเฮือนนำพ่อจักเทื่อ ไปนอนนานำปู่มันตั๊ว
ไปนอนนากับพ่อปู่
แม่น
ป๊าด คือดีแท้อ้าย
ดีจังใด
เจ้าอยู่เฮือนผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวนั่นแหล้ว
เหงาบ่พี่
เหงาอยู่แล้วนะน้อง
เอ้ย เว้าออกจากใจจริงบ่
จากใจจริงนะ เมียแฮงตายหนีจากแต่โดนแล้วเด้เดียวนี้
จำปีดีใจหาย ขึ้นเดือนหงายอ้ายปลอดโปร่ง ลูกชายไปนอนทง สั่งมาลงคักแท้ บ่มีแค่อยู่ควง อ้ายคำพัน แม่นอ้ายมีลูกควง น้องบ่ห่วงบ่ถือสา บ่ให้เป็นปัญหาเลยระหว่างเขากับน้อง อ้ายมีหยังขัดข้อง หมองใจให้เว้าสู่ ข้อยยังท่าอ้ายอยู่ คิดเบิ่งดูจนว่าเฒ่า ลูกชายเจ้าเป็นบ่าวแวง น้อพี่เอ๋ย
ใจเอาคักเนาะ
ใจเอาละเนาะ ฮักเดียวใจเดียว
ถ้าจนว่าเฒ่าว่าติ
จ้า
ผู้ใดขา
คันว่าซั่นก็คือสิบ่ตีบ่ฮีอ้ายตัวซะนะ
โอ้ย คันจำปีตีฮีอ้าย จำปีสิมาหยังเนาะ
ลูกชายใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย บ่ยากดอกอ้าย
ตั้งแต่ผัดเมียตายหนีจาก บ่มีผู้สาวผู้
อ้าว ต้องมาโทษฉันว่าจ้าว่า
มันบอกภาษาได้
เอาข่อยตกใจเนาะข่อยก็ว่าบ่ถือคว่ำแล้ว
โอ้
โอ้ย ข้อยก็ตกใจคือกันข้อยว่ามันหมาตัวนั้น
หมาจังไดคนเด้นี่
บ่
เจ้าได้จังว่าข่อยเป็นหมา
หมาตัวข่อยตัวมันข่อยเหยียบมันไว้หันน่ะ
เจ้าตีเหยียบหมาอีดังข่อย
มันก็สีคือกันแหละกับเจ้าเนี่ย
ตี ขอบคุณเด้อค่ะ
เอาขอบคุณข่อยเห็นหยัง
เอาบ่ขอบคุณจะได้ข่อยมาตะทงตะทาเสียผ้าก็บ่ได้เอามาหนาวก็หนาวข่อยก็ดึงเอาหนังหมาตัวนั้นแล้วใส่
ประหยัดดีเนาะ
โอ
อุ้ย้บ่ต้องลงทุนยาก
มันพูดได้
หมู่ลูกชายอายตัว
อันสิมาเอาปลาแดกสะแนน
เนี่ย
แนวใดขาดใดเขินมันก็ขึ้นมาเอาอยู่ถึงงานพีลา
พ่อผู้ใหญ่ อันปลาแดกยังบ่
เลี้ยงใส่กันกับลูกชายจนมันใหญ่เป็นสาวมัน
บ่
ปลาแดก
ใหญ่เกินอายุมัน
เสือ บ่เสือ
โอ้ยเสียโหลดเนาะอายบ่ได้คิดหยังกับมันดอกคิดแต่ว่ามันเป็นลูกเป็นเต้าเท่านั้นเลี้ยงใส่กันกับลูกชาย
อัน ปลาแดก
อีหลีเด้
เป็นจังได๋ก็เฮือนหมู่เจ้ายังเฮ็ดผ้าไหมอยู่คือเก่าบ่
อันพาไหมบ่เอาปลาแดก
เฮ็ดคือเก่าล่ะเนาะ
ขอแล้วอยากนุ่งผ้าฉลุง
เบิดเรายุทงปลาแดก
อ้ายอยากได้จัก
หา
โอ้
ผืน
คนเกี่ยว
ยก็แล้วแต่สิการุณานั่นพอ
โอ้
อุ้ยสิให้จักหาหกผืน
อันเป็นจังใดคันแม่นเฮาได้กันตะกี้คือสิได้ตอดหน้าใส่กันได้ธงใหญ่แล้วดิเนาะเดี๋ยวนี้
อันบ่ต้องตอดดอกปลาแดกเขายังบ่
ตอดละเนาะ
พอยายปานแล้วยังสร้างข่อยอยู่คือเก่าบ่
แล้วบ่เว้าถึงเจ้าจักเทื่อ
โอ้ยแสดงว่าเราใจดีแล้ว
บ่สนใจ
แล้วลืม
ปลาแดก ข่อยสิมาเอาปลาแดกลงไปท่วมมือสิเกี่ยวเข่าหญ้าปลาแดกปลาแดก มันเดึกแล้วปลาแดก
มันบ่มีดอกปลาแดกปลาดากนั่น
อดว่าแน่เป็นตาสั่ง
ผมมาว่าเป็นตา
บ่ถือไป
เนาะ
สร้างแต่ปลาแดกปลา
ซ่ามัน
จ้าบ่
ดาก
เด้อ
ถือดอก
ยังหักคือเก่า
ค่ะหาคือเก่า
โอ้ยจะมันใจเลย
ติดหายติดหีกันสิบ่ยังแน่บ่เดี๋ยว
<laughs> ไม่
ปลาแดก ข่อยสิมาปลาแดกลงทง
บ่มีดอก
มันเดือกปลาแดกเบิดดูทงเบิด
โอ้ย
โอ้ย เว้าหยังกระไดเนาะบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ก็ เอาข่อยสิมาเอาปลาแดก
ว่ามีแขกมีคนบ่
อันกระสร้างแล้วเขาบ่สนใจข่อยสิมาเอาปลาแดก
ข่อยฮู้อยู่เจ้าเว้าอีหยังคำสุดท้ายบางนึงหันข่อยอยากอายก็เป็นเด้อ
คำสุดท้ายอีหยัง
เจ้าว่าปลาแดกติดหยังบางหัน
ติดให้ติดขอบปากมัน
เออนั่นละ ท่านเจ้าสิมาเอาปลาแดกมาเว้ากับข่อยพี่
จะมีปลาแดกบ่
โอ้ยมือนี่ข่อยมาส่งปลาแดกโดยเฉพาะ
โอ้สวรรค์เนี่ยพ่อผู้ใหญ่บ่สนใจข่อย
มาหาข่อยข่อยสิสนใจเจ้าอยู่
เจ้าได้ปลาแดกหยังมาส่ง
ข่อยได้ปลาแดกปลาเข็งตัวจืน
วายมาเป็นตาหยาบแท้
ว่าหยาบพวกเกล็ดออกแล้วเรียบร้อย
พวกเจ็ดแล้วแผงหลังตัดไป
จ้า ตัดออก
เอาหยังตัด
ห่วยก็มีโตละฟันปกหลดแล้วเนาะ
ปาดมาทรมานปลาเข็งแท้
เอา ทรมานอีหยัง
ก็ทรมานตอนมีโตวันนี้แม่เว้ย
เจ้าเสี่ยวหยังตัดสนะ
กันไก่น้อยติล่ะ
ตัดแบบใด
เอา สิยากติเนาะ กับ
ไว้เด่นสตา
เอาก็รับตาไว้กับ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 
ไปตัดตายอย่างนี้เลาะนั่น
เอาเขียงอยู่นี่แม่บุ๋ย
เอาตั้งไว้พุ่นก็ได้ตัว
เอาไว้ไกลๆมันก็เดบ่ถึงกันดิเอาเขียงมาว่างนี่ปลาเขียงมาว่างก็ตัดแผงมันกับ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 มักส่งไหนจอนบางบ่ฮือล่อง
โอ้ยเจ้าเนี่ย
ฮะ
ผู้หญิงยังนุ่งกระโปรงยังเห็นอยู่
เห็นหยัง เห็นไล่ดอก
<laughs>
มันสมบูรณ์
ว่า
เออ
จะมาขายอยู่ว่าแรงอย่าเว้าไปไกลทุกที อันจะ
<laughs>
เจ้าเอามาขายบ่
<laughs>
คือเอามาแลกเขา
บอกแบบว่ามาขายมาแลกเขาข่อยสิมาแลกอันนั้นนะจื้น
แลกหยัง
แลกปลาแดกปลาคอน้ำเจ้ามีบอ
โอ้ยน้ำข่อยบ่มีปลาแดกปลาคอ
เจ้ามีป่าหยังสนะ
มีแต่ปลาแดกปลาคาบของ
ป่าคาบของข่อยบ่มากมันโตน้อยทั้งกลางหลายข่อยมักป่าคอโตใหญ่ๆ
บ่ เออขันเจ้าสีแลกกับปลาคอตัวใหญ่ๆเจ้าก็แลกเอาน้ำผู้เพิ่นมีโลด
ผู้ใดล่ะมีจื้น
นี่ก้มกูสู้อยู่นี่
มีกับบ่ปากนี่ก็ได้
เอา
บ่แม่นปลาแดกปลาคอธรรมดาเด้หั่น
ปลาคอหยังจื้น
ปลาแดกปลาคอโด
ปลาคอโดพุ่นน่ะ
เออซุ่มตัวไล่ๆหัวปุ่มปุ่ม
ปาด คือเป็นตาแซ่บแท้จื้น
แซ่บแล้วกันกินถึงวิธีกันกินบ่ถึงวิธีละท้องไข่อ่องลองนะ โอ้กูบ่อยากเล่าดอกพ่อพูดง่ายขอไปหาปลาแดกลงทงกันเด้อ
เออไป
เออบักเสียงดวงมันก็ถามข่าวเจ้าอยู่เด้อว่าเจ้าบ่ออกไปทง
ยากน้ำการบ้านการเมืองเนี่ยเราบ่ได้ออกไปจ้าเถื่อฝากบอกอีพอว่าคิดฮอดได้จืนเด้อ
โดยข้าน้อย
เอา
อาย
มีอะไรจำปี
ปลาคออายมันตัวใหญ่คือจืนว่าบ่
ก็ใส่ได้อยู่
ตัวไล่ๆคือมันมาอยู่ติอาย
โอ้ยหัวปุ่มปุ่มตัว
<laughs>
แต่ว่ามันยังมีตาเดียว
โอ้ย มันเป็นหยังคือมีตาเดียว
เกลือบ่พอมันหลุดออกตาหนึ่ง
โอ้ยบ่ยากบ่ยากคันเกลือบ่พอ
เป็นหยัง
ข่อยเสียวเกลือมาคั่นคั่นคั่นให้มันโตแข็งกระเดเลย
โอ้ยแข็งแล้วมันจะเป็นตะปิ้งแซ่บ
นั่นแล้วอายพูดบอกมากคนละอยากปลาคอ
ไม่หยัง อยากประคอข่อยสิไปโจกให้
<laughs> ไอ้ทีด เบาละเลียปากนะเจ้า
ว่าข่อยมันมักเลียปากตัวข่อย
อันอาย
อิหยังเจ้าสิเมื่อหรือบ่เดี๋ยวนี้
บอ
เป็นหยัง
ข่อยเห็นหน้าเจ้ามื้อนี้ข่อยคิดพ้อตั้งแต่เฮามากันสมัยตะกี้แหม
คือว่าจังซั่นเนาะ
ก็ว่าจังสันตัวเนาะ
เป็นหยัง
มื้อนี้จำปีมาหาอายกับจำปีก็ฮักอายคือเก่าอายละฮักจำปีบ่
บ่มากจังได้เมียก็ตายปานี่จากแต่ดนอยากได้แม่บ้านแม่เฮือนอยู่เดียวนี้
อยากได้อีหลีแม่นบ่
อยากได้อันแล้ว
คันอายอยากได้คืนนี้ให้จำปีนอนนำได้บ่
เอาจังสันเลยบ่เดียวนี้
จ้า
ค่าสินสอดยอดแต่งเด้
เฮ้ยบ่ต้องไปเว้าดอกค่าสินสอดยอดแต่งนั่นน่ะเฮานอนนำกันคืนนี้แล้วมื้ออื่นเช้าเฮาไปเว้าอีพอที่หลังค่าดอกมันก็สิบ่แพง
ผู้ใหญ่เว้ากันบ่ต้องเบาอีหยังมากมาย
แมน
ไป
เฮาหูใจกันปะอายปะ
โอเค
สองเราเคยเชื่อมสัมพันธ์แต่ก็ต้องมีอันแยกกันไปหลายปี แต่แล้วก็โชคดีน้องและพี่ได้พบกันอีกครั้ง โลกกลมจึงกลับมาพบกันประวัติศาสตร์นั้นมักซ้ำรอยเก่า น้องเองปลื้มใจไม่เบาที่ทานไฟเก่าลุกโชนอีกที ตอนที่พี่หายหน้าหายตาตลอดเวลาน้องห่วงหาแต่พี่ คำนึงถึงทุกนาทีกี่เดือนกี่ปีน้องไม่เคยเปลี่ยนใจ มีโอกาสเจอกันอีกคนอยากให้เราสองคนมาเริ่มต้นกันใหม่ ที่แล้วให้แล้วกันไป มารักกันใหม่ นะจ๊ะพี่จ๋า เจอจังนา จังนาตกขมาใดพี่โอ้ยเจอจังนาตกขมาใดพี่การเห็นกันเทื่อนี้ เทื่อนี้โลเซอร์ไฟสัมฝันตั้งแต่หักสองเฮาถือกีดกันละต่างฝ่ายพเนจรหูบนอเข็มพรน้องหำฮ้อนถึงอายขาดสีใด สีใดละบินมาจังนกเจ้าขาดสีใดละบินมาจังนกเจ้าไปแปดเล่าเก่าเลี้ยวเก่าเลี้ยวกะยังเกี่ยวจ้องหาขาดแต่เทียนโอ้ยแน่นแต่ป่าเลยแห้งหักผ้าเป็นจังย่อนรอยมาเห็นซ้ำตะวันจัดคิวไว้ ไม่เคยคิดเลยสักทีว่าจะมีวันนี้ อีกคนหนึ่งแต่วันนี้ก็ก้าวมาถึงใจรักน้องจึงเริ่มสว่างสวัย ลิขิตฟ้าหรือว่าลิขิตใจจึงพบกันครั้งใหม่ผ่านไปเก่าเป่า เดิม เอามาเริ่มเสริมสัมพันธ์กันไหมเอามาเริ่มเสริมสัมพันธ์กันไหมเติมพื้นไฟอีกครั้ง อีกครั้งให้พวยพุ่งหุงแสงเทือตำอิดต้องเป็นสีกระแดงแดงเว้นระยะมาถึงมีโอกาสทองมาถึงเชื่อเพลิงสมควรพลอ